อ่าแล้วก็ tool เบอร์สามสุดท้ายเนี่ยผมจะให้เป็น finish floor หรือว่าเก็บพื้นนั่นเองนะครับอ่า ตัวนี้นะครับก็คือเราคำสั่งนี้ multi multi tool นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ tool ในการ manage นะครับ process อ่าหลังจากนั้นตัว level ครับเหมือนเดิมครับก็คือเราก็ต้องมา ปรับเปลี่ยนในส่วนของ milling level สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเรียนกันเจ็ดวันทีนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลาสองทุ่ม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เอกสิทธิ์บัวสดชัยศรีสกุลนะครับ ก็ผมก็เป็น support นะครับทางด้าน SolidCAM นะครับ สำหรับเนื้อหานะครับ วันนี้ที่จะมา แนะนำการใช้งานก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน SolidCAM นะครับ เป็น CAM นั่นเอง ก็คือ หลักๆ วันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของงาน ทู ดี นะครับ เป็นคำสั่ง Pocket นะครับ ซึ่งมันมี อยู่คำสั่งหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเป็น Multi Tool for Pocket นะครับ อันนี้ก็ เป็นคำสั่งที่จะมาช่วยนะครับ ในการให้เราทำ CAM เนี่ยนะครับ ให้มีความสะดวกและก็รวดเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากตัว เป็นแบบปกตินะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการใช้งานนะครับ ตัวคำสั่ง Multi Tool for Pocket เนี่ยเป็นแบบไหนบ้างนะครับ อ่าแล้วก็งานตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอ่าเป็นงาน ทู ดี นะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นลักษณะ Pocket นะครับ ซึ่งในแต่ละ Pocket นะครับ ก็จะมี ความลึกนะครับที่แตกต่างกัน อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้ก็มีความลึกที่นะครับ อันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิล อ่ะตัวนี้ก็คือ ยี่สิบ มิล เราสามารถสังเกตจากแถบข้างล่างได้นะครับ อ่าต่อมานะครับ อ่าตัวนี้ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น สิบเจ็ด มิล และอันสุดท้ายนะครับก็คือ ยี่สิบสอง มิลอ่ะอันนี้ก็คือเป็นความลึกนะครับที่แตกต่างนะครับในคำสั่ง Pocket อ่าแล้วก็ concept นะครับของงานตัวนี้ที่ผมจะวางอันดับแรกเลยก็คือผมจะใช้คำสั่ง Pocket นะครับในการ rough ก่อนนะครับ เพราะว่าในงาน machine เราต้องมีการ rough แล้วก็เผื่อไว้เก็บผิวอ่านะครับ อ่า operation ที่สองผมจะมาทำการเก็บผิวในส่วนของที่เป็นผนัง ทั้งหมดนะครับของชิ้นงานนะครับ พวกผนังตรงนี้ และ operation สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นคำสั่งเก็บผิวเฉพาะพื้นนะครับ อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปใช้คำสั่ง Multi Tool for Pocket นะครับ ผมก็จะ เปรียบเทียบนะครับ ก็คือวาง operation โดยใช้ Pocket แบบปกตินะครับ ว่ามีการวาง process หรือว่าปรับตั้งค่าแบบไหนนะครับ ในส่วนของ tool นะครับผมเปิด tool ให้ดู อันนี้ก็คือผมมีการสร้าง tool ไว้แล้วนะครับ ก็คือมีทั้งหมดอยู่สาม tool นะครับ เป็น tool หนึ่งนะครับ ไดสิบหกก็คือใช้ rough นะครับ tool สอง ไดสิบสองเป็น tool finish นะครับ ก็คือใช้เก็บผนัง และ tool สุดท้ายนะครับ เบอร์สามเป็น tool สิบมิลนะครับ อันนี้ก็คือใช้ในการเก็บเฉพาะพื้นอย่างเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้เราไปที่ ตัว operation นะครับในงาน ทู ดี อันนี้ผมเลือกเป็น pocket นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นแบบคำสั่งแบบปกติก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัว multi tool นะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมใช้เป็นแบบปกติก่อนนะครับ เมื่อเลือก operation มาแล้ว อันนี้ผมก็ มา new นะครับ ก็คือเลือก ขอบเขตนะครับ หรือว่าพื้นที่ในการขุด pocket นะครับ อันนี้ ผมสามารถคลิกบนพื้นได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความลึกแตกต่างแตกต่างกันก็ตามนะครับ ก็สามารถ เดี๋ยวตัวโปรแกรมนะครับ จะมี option ให้เราปรับนะครับ ในส่วนของความลึกต่างๆนั่นเองนะครับต่อมาก็ในส่วนของ tool ครับ อันนี้ผมเลือกเป็น tool เบอร์หนึ่งนะครับ ไดสิบหกที่จะมาใช้ในการ rough ก่อนนะครับในกด อ่าโอเคนะครับ อันนี้ในส่วนของ tool นะครับ ผมก็จะมาเลือกนะครับ เป็น tool แรกนะครับ ที่ใช้ในการ rough ก่อน นั่นก็คือ tool เบอร์หนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวไดสิบหกมิลนะครับ อันนี้ อ่าผมเลือกมาเลยนะครับ อ่าต่อมาในส่วนของ Data ต่างๆ อันนี้ก็กำหนดนะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ ที่เราว่าต้องการ feed รอบเท่าไหร่ อ่าต่อมาในส่วนของเลเวลนะครับตำแหน่งเลเวลตรงนี้นะครับ ถ้า ของเดิมก็คือจะอิงนะครับ ที่ความลึก สิบเจ็ด มิลนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกก็คือในงานตัวนี้นะครับ Pocket จะมีความลึกไม่เท่ากัน ฉะนั้น ตรง Milling Level ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาปรับตรง Variable นะครับ ก็คือ ให้ตัวโปรแกรมนะครับ ปรับเปลี่ยน ความลึกให้ใหม่นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น detect query อันนี้จะมีบางตำแหน่งนะครับ ถ้าไม่ snap นะครับ หรือว่าเอา geometry ไม่จับ อันนี้ผมสามารถมาแก้ไขโดยนะครับ อันนี้ผมไป new ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ ทำการเลือกผิวใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ คลิกผิวนะครับ คลิกที่พื้นผิว ไปได้เลยนะครับ ก็มีทั้งหมดห้า pocket นะครับ โอเคอ่ะ tool อันนี้นะครับ เมื่อกี้ tool เราเลือกมาแล้วนะครับ ก็คือไดสิบหกอ่าเลเวลอย่างที่บอกก็คือ ผมจะมาปรับแล้วก็คลิกขวานะครับ ให้ตัวโปรแกรมเลือกเป็น Auto Detect for All นะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะปรับเปลี่ยนในส่วนของความลึกให้นะครับ ของงานชิ้นนี้นะครับ ตามพื้นผิว Pocket นะครับ ที่เราเลือก อ่ากดโอเค ต่อมานะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีหรือว่า step down ก่อนนะครับ อันนี้เราก็มาปรับเอาว่าโอเค ในงานตัวนี้เราจะกินลง step down นะครับ ลงครั้งละเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับตามเงื่อนไขของ tool หรือว่าของ material อันนี้ก็ต้องปรับใส่ให้เหมาะสมนะครับ อันนี้ผมอิงตามค่า default นะ อ่าหลังจากนั้นผมก็ติ๊กนะครับให้ตัวโปรแกรมเนี่ย ปรับในส่วนของ step ลงแต่ละครั้งนะครับให้เท่ากันนะครับทุกครั้ง ต่อมาในส่วนของเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็โอเครูปแบบการเดินก็เดินแบบ contour นะครับแล้วก็ปรับ เผื่อในการเก็บผิวนะครับอันนี้ผมเผื่อ ผนัง ศูนย์จุดสาม แล้วก็พื้นไว้ ศูนย์จุดสาม นะครับหลังจากนั้นผมก็ save and calculate อันนี้ก็คือ operation แรกนะครับในการกัดหยาบอ่านี่ถ้าผมลอง simulate ดู โอเคพอเช็คเลสอันนี้ก็จะเหลือนะครับผนังและก็พื้นนะครับตามเงื่อนไขที่เรากำหนดอ่าต่อมานะครับเราก็ต้องทำการ วาง operation นะครับในการเก็บผิวอ่าอันนี้นะครับง่ายๆก็คือผมจะ copy operation นี้มาเลยนะครับ save เป็น copy มา หลังจากนั้นตัว geometry อันนี้ก็คือ จะจำของเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือพอเราใช้การ copy มานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเลือกใหม่ อ่า tool อันนี้เราต้องไปเปลี่ยนนะครับผมก็เปลี่ยนเงื่อนไข tool นะครับเปลี่ยนเป็นไดสิบสองมิลอันนี้คือมาใช้เก็บนะครับในส่วนของผนังอย่างเดียวนะครับอ่าเลเวลโอเคตรงนี้นะครับถ้าในกรณีคมตัด tool ของเรานะครับอ่าเลเวลตรงนี้นะครับถ้าในกรณีคมตัด tool อันนี้คมตัดของเราอยู่ที่สามสิบมิลนะครับแล้วก็ ระยะความลึกของงานนะครับลึกสุดอยู่ที่นะครับ ยี่สิบเจ็ดมิลอันนี้ผมจะกินทีเดียวเลยนะครับไม่ได้กิน step down นะครับฉะนั้นตรงเลเวลอันนี้ผมจะปรับเป็นศูนย์นะครับ อ่าต่อมาในส่วนของ ตัว variable ตัวนี้นะครับก็ยังจำเป็นของเดิมมานะครับก็คือเราก็ไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนแก้ไขเช่นกันนะครับต่อมาเทคโนโลยีอันนี้นะครับเงื่อนไขก็คือ ในคำสั่ง Pocket เราสามารถเลือกเป็น wall finish only ได้นะอันนี้ผมติ๊ก active ไปเลยนะครับก็คือให้เก็บเฉพาะผนังอย่างเดียวนะครับหลังจากนั้น ผมก็ save and calculate อันนี้ก็จะได้เงื่อนไขนะครับในการเก็บเฉพาะผิวอย่างเดียวมาให้เรานะครับ ต่อมานะครับในส่วนคำสั่งถัดมาเราก็จะทำการเก็บพื้นนะครับก็เพิ่มมาอีกหนึ่ง operation เพราะว่านี้เราต้องการแยก tool แยก operation นะครับ อันนี้ผมก็ save and copy มา หลักๆนะครับ tool ผมจะไปเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น tool เบอร์สาม ก็เป็นไดสิบนะครับตัวนี้ ผมกดเลือก ต่อมาเลเวลก็ยังอิงของเดิมนะครับแล้วก็ ในส่วนของ step down ผมก็ปรับเป็น ศูนย์เหมือนกันก็คือให้กินที่พื้นเลยนะครับต่อมาก็เทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยว Open Pocket นะครับผมเอาออกแล้วก็ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจาก wall finish เพราะมันจำของเดิมให้มาเป็น floor finish only นะครับ ก็คือเก็บพื้นอย่างเดียวอ่ะส่วนตัวนี้ก็คือเราเก็บไปแล้วอันนี้ผมไม่ต้องการ offset นะผมปรับเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ อ่าในส่วนลิงก์ต่างๆ เราก็เลือกปรับเอานะครับ ว่าต้องการให้ลิงก์เข้าออกงานแบบไหน อันนี้ผมอิงตามค่า default ไปนะครับ หลังจากนั้นก็ save and calculate อ่ะอันนี้ก็จะได้นะครับในส่วนของ การเก็บ finish ผิวนะครับ เฉพาะพื้นอย่างเดียว อ่านี่ผมลอง simulate ดู อ่าโอเคนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยอ่าสามารถเช็คพวกในส่วนของ red ได้นะครับ ก็คือเป็น ลักษณะเป็นสีน้ำตาลอันนี้คือเป็นผิว finish ศูนย์ไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับของการใช้งานคำสั่ง Pocket นะครับ แบบปกตินะครับ ที่ไม่ได้ใช้เป็นแบบ Multi Tool ก็คือเราต้อง เลือกทั้งหมดนะครับสาม Operation นะครับ ในการ machine งานนะครับ ทีนี้ เราจะมาใช้คำสั่ง Multi Tool for Pocket นะครับคำสั่งนี้คือเราเลือกแค่ Operation เดียวนะครับ ที่เหลือนะครับ จะให้ tool นะครับในการ manage process ต่างๆ อย่างเช่น tool หนึ่ง manage เป็น คำสั่ง raft นะครับ tool สองเป็น finish ผนัง และ tool สามเป็น finish พื้นนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ suppress สาม operation นี้ไว้ก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ หลักๆก็ไปในส่วนของตัว สองจุดห้า ดี เหมือนเดิมนะครับ เลือกเป็น Pocket นะนะครับ จากนั้นในเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ เรามาเลือกเป็น Multi Tool คลิกเข้ามาครับ มันจะขึ้นในส่วนของตัว Pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่า Geometry นะครับ อันนี้ ผม new ใหม่ไปเลยนะครับ ก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ ในตำแหน่ง Pocket ที่เราต้องการจะ Machine โอเคนะครับ ที่สำคัญจะอยู่ตรง tool นะครับตำแหน่งนี้อ่าอันนี้จะเป็นหน้าตาของ Multi Tool นะครับ ซึ่งก็จะให้เราเลือกนะครับ tool แรก อันนี้ผม select มาเลยนะครับ อ่า tool แรกเป็น tool เบอร์หนึ่งนะครับ ไดสิบหกตัวนี้จะใช้เป็น tool raft นะครับอ่าซึ่งด้านหลังเขาจะมีให้เราติ๊ก active ว่าใช้ทำอะไรอย่างเช่น เก็บผนังเก็บพื้นนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้ raft เลยก็คือเราจะไม่มีการติ๊กนะครับ อ่าต่อมาผม select เพิ่มครับ เลือกเป็น tool เบอร์สอง นะครับ อันนี้ก็กด โอเคไปอ่าทีนี้ tool เบอร์สองนะครับ ตัวนี้ผมให้เก็บ ผนังอ่าแล้วก็ติ๊ก active ตรง finish wall นะครับตำแหน่งนี้ อ่าแล้วก็ tool สุดท้ายนะครับ เป็น tool เบอร์สาม อ่าอันนี้ผมก็ติ๊กเลือกขึ้นมา อ่าแล้วก็ tool เบอร์สามสุดท้ายเนี่ยผมจะให้เป็น finish floor หรือว่าเก็บพื้นนั่นเองนะครับอ่า ตัวนี้นะครับก็คือเราคำสั่งนี้ multi multi tool นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ tool ในการ manage นะครับ process อ่าหลังจากนั้นตัว level ครับเหมือนเดิมครับก็คือเราก็ต้องมา ปรับเปลี่ยนในส่วนของ milling level เนื่องจาก pocket นะครับมีความลึกไม่เท่ากันนะครับ geometry ถ้าเราสังเกตก็จะเห็นอยู่นะครับตำแหน่งนี้ที่เหลือเราก็คลิกขวาเลือกเป็น auto detect for all นะครับ กดโอเคนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้อง set ที่ tool หนึ่งก่อน tool หนึ่งนะครับอ่า level ก็คือ จะให้กินลง step down ลงครั้งละเท่าไหร่อ่าถ้าเป็น แปด มิลเท่าเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ติ๊ก equal แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็เผื่อเหมือนกันครับ ศูนย์จุดสาม พื้นและผนังนะครับ อ่า ใส่เข้าไป โอเคก็ไม่มีการติ๊กนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว tool สองอ่าในเลเวล อันนี้ก็คือผมต้องการเก็บผนังอย่างเดียว ผมก็ใส่เป็นศูนย์ไปนะครับในเทคโนโลยีตรงนี้ พื้นผมก็จะยกไว้ ศูนย์จุดสาม นะครับ พื้นยกไว้ ศูนย์จุดสาม นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ tool เบอร์สาม อ่าตัวนี้นะครับ เป็น finish นะครับ ก็คือเป็น finish พื้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ผมติ๊ก active เป็น floor finish นะครับ แล้วก็ tool เบอร์สองนะครับเมื่อกี้โทษทีผมลืมคือติ๊กเป็น wall finish อ่านะครับ ก็คือทั้งสามอย่างนะครับ ทั้งสาม tool นะครับ tool แรก เผื่อเก็บผิวไม่มีการติ๊กนะครับ tool ที่สอง อ่าก็คือเผื่อพื้นไว้ติ๊กเก็บแค่ผนังนะครับ แล้วก็ tool ที่สาม นะครับ อ่าอันนี้ นะครับก็คือติ๊ก floor ไปเลยครับก็คือ finish floor เมื่อได้ทั้งสามอย่างนะครับ อันนี้ทั้ง tool หนึ่ง tool สอง tool สามนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับ ตรง tool สามนิดนึงอ่ะพอได้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลือกแค่ operation เดียว หลังจากนั้นผมก็ save and calculate นะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมนะครับ จะทำการสร้าง operation ให้เรานะครับ ทั้งหมดสาม operation นะครับ ตามเงื่อนไขของ tool นะครับ ที่เรากำหนดอ่ะ ก็ได้เงื่อนไขนี้เลยนะครับ อันแรกเป็นการ กัดหยาบนะครับ อันที่สอง เป็นการเก็บผนัง และอันสุดท้ายนะครับ เป็นการเก็บพื้นอ่านะครับ ในส่วนของพวกลิงก์พวกนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าโอเคนะครับ ใน tool สามเนี่ยลิงก์จะให้เข้าแบบไหนนะครับบางที เราอาจจะไม่ต้องการให้ลิงก์เข้าลงก็ได้ อาจจะ ปรับเป็น none นะครับอย่างนี้ ผม cal ใหม่แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวตัวโปรแกรมเขาจะอัปเดตให้ใหม่นะครับ อ่าโอเคนะครับจะได้ลักษณะลาย toolpath เงื่อนไขลักษณะนี้นะครับอ่าอันนี้ก็นะครับการใช้งานก็ค่อนข้างง่ายนะครับช่วยลด process ลดเวลาในการ machine นะครับเพียงแค่เรามา manage นะครับในส่วนของ tool นะครับตัวนี้ว่าโอเคแต่ละ tool เนี่ย เราจะให้ นะครับ machine เป็นรูปแบบไหนลักษณะไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการกัดหยาบนะครับเพื่อ ในการเก็บผนังนะครับเก็บพื้นอันนี้ก็สามารถ manage ได้นะครับโดยเลือกแค่ operation เดียวนะครับก็คือเป็น multi tool หลังจากนั้น พอเรากำหนดเงื่อนไขทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยพอแค่ออกมานะครับ ตัวโปรแกรมก็จะสร้างนะครับ operation ให้เรา นะครับ ทั้งสาม operation ออกมาเป็นเงื่อนไขลักษณะนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับอันนี้ก็เป็นนะครับคำสั่งนะครับการใช้งานนะครับตัว multi tool นะครับก็ลองไปปรับนะครับใช้งานดูนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนะครับวันนี้ที่เป็นเกี่ยวกับตัวคำสั่งนะครับ Multi Tool for Pocket นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ